Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนแล้วก็ Read Aloud Weekend เหมือนเช่นเคยค่ะ
เมื่อวานนี้พี่ย่อมได้พาเราไปรู้จักกับโครงการนานมีบุ๊คส์ Reading Club ผ่านคุณคิมจงสถิตวัฒนา แห่งสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตามไปดูกันค่ะว่า เด็กๆที่เข้าร่วมโครงการนี้เขาหลงเสน่ห์การอ่านเพราะอะไรค่ะ
อย่างที่คุณคิมได้บอกเอาไว้นะคะว่าโครงการนานมี Books Reading Club นั้นเป็นโครงการส่งเสริมการอ่านนะคะที่ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่
ค่ะ
10 แล้ว แล้วก็มีโรงเรียนหลายร้อยโรงเรียนทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปดูตัวอย่างสักหนึ่งโรงเรียนค่ะ
ตามไปดูกันที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศ โรงเรียนที่มีอายุถึง 120 ปี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 มีนักเรียนเกือบ 3,000 คน เราตามไปดูกันนะคะว่าน้องๆเขารักการอ่านแค่ไหนค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกับเป็นการจุดเริ่มต้นให้เราทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนี่ยมาโดยตลอด จนปัจจุบันนี้เราก็ทำกิจกรรมReading for Life นะคะอ่านเพื่อชีวิตเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการนักเรียนก็กรรมการของคุณครู แล้วก็ร่วมกันหาเรื่องจากอินเทอร์เน็ตเรื่องที่ดีๆ หรือนะคะถ้าไม่หาเรื่องจากอินเทอร์เน็ตเราจะค้นคว้าจากในหนังสือ แล้วก็เอามาให้เด็กอ่าน หรือก็กิจกรรมเรื่องเล่าเช้าวันพุธก็เป็นการฝึกให้เด็กฟังนะคะแล้วก็มีการบันทึกกันก็เด็กเขามีเรื่องอะไรเขาก็จะมาเล่า อย่างเช่น วันตรุษจีนวันสำคัญนะคะวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา หรือวันที่ วันแม่ ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เครือข่าย เรามีการอบรมแกนนำเยาวชนรักการอ่าน จนปัจจุบันนี้เราเป็นยุวทูตรักการอ่านนะคะเราใช้วิธีการแบบนี้คือสร้างเครือข่ายขึ้นมา จนในที่สุดแล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสจะเจอกันอาจจะมีละครที่จากในหนังสือนะคะ อย่างเช่นในช่วงที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาดังๆ เราก็มีกิจกรรมตรงนี้นะคะจากนั้นมาหนังสืออะไรที่ดีๆ เราคิดว่ามันมีประโยชน์เราก็จะมาทำเป็นในรูปของพิพิธศนา จากวรรณกรรม แล้วก็เอาเด็กเนี่ยมาเป็นเครือข่าย ก็ทำให้เด็กเนี่ย แบบเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขารักกันอ่านก็มาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้ พฤติกรรมของเด็กๆก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าจากคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือเลยนะคะพอได้อ่านหนังสือก็รู้สึกว่า คือเขาอ่านในสิ่งที่ตรงกับใจเขานะคะเราไม่ได้บังคับ เราเพียงแต่ว่า เรามีการแนะนำหนังสือคุณชอบเล่มนี้ไหมถ้าคุณชอบคุณก็ลองอ่านดูแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถจะอ่านหนังสือได้อย่างอิสระเสรีในห้องสมุดเพราะเราให้เสรีอิสรภาพหนังสือทุกอย่างนี้เราให้อ่านหมดนะคะเราให้ยืมหมดเพราะนั้นอันนี้คิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือไม่เคยรักหนังสือก็มาเข้าร่วมกันสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่บอกแหละค่ะว่าแกนนำนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย นึกถึงตอนเด็กๆว่าคุณยายเคยเล่านิทานจะติดนะคะคุณยายจะเล่านิทานให้ฟังเราก็จะไปหาเรื่องสนุกๆมาเล่าเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วสร้างความอบอุ่นด้วยหนังสือนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือพออ่านไปแล้วเนี่ยพอเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเด็กเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป นั้นมันก็เลยคิดว่าหนังสือเนี่ยเรื่องการอ่านเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสังเกตจากพฤติกรรมของลูกชายตัวเอง เขาอ่านหนังสือเก่ง เขาก็จะเมื่อเขาอ่านหนังสือมากเขาจะอ่านหนังสือเก่ง เขาจะอ่านภาษาไทยตัวศัพท์เขาจะอ่านเรื่องสามก๊กของนานมีบุ๊กนี่แหละค่ะสามก๊กทั้งชุดเลยนะคะเขาอ่านหมดทุกเล่มเลยแล้วภาษาจีนเนี่ยค่อนข้างจะยากแต่พอฟังที่เขาพูดเขาเล่าให้เราฟังแล้วเรารู้ว่าโอ้เมื่อเด็กอ่านมากเด็กรู้มากเด็กมีความรู้มากเด็กก็จะอ่านเก่งจะมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่อง การเรียน นะคะแล้วก็ประสบหลายๆคนที่เราจะรู้จักเนี่ยก็จะประสบการสำเร็จในเรื่องการอ่านเพราะว่าการอ่านนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตนั่นเองเพราะหลายๆคนอย่างท่านนายกท่านก็เป็นคนที่ชอบอ่านสังเกตหลายคนนะคะท่านนายกหลายๆท่านเนี่ย จะชอบอ่านหนังสือเพราะนั้นทุกท่านที่เราเอ่ยนามวันนี้ก็หรือไม่ได้เอ่ยนามก็ตามแต่หรือบุคคลท่านอื่นเนี่ย อ่านมากรู้มาก จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
นี่ก็คือมุมมองจากท่านอาจารย์วารุณีนะคะที่ทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นค่ะว่าถ้าผู้ใหญ่นั้นได้ปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับเด็กๆแล้วแล้วก็ปัญหาของสังคมไทยที่เกิดจากความไม่รู้เนี่ยก็จะลดลงในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ค่ะ ในช่วงหน้าค่ะ เราลองไปพูดคุยกับเด็กๆกันดูไหมคะพี่ย่อม ว่าการอ่านเนี่ยมีประโยชน์ต่อเขาอย่างไรบ้าง แต่ตอนนี้พักกันสักครู่กันค่ะ
Read Around.